You are my special ปุ่ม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  You are my special ปุ่ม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 จะปีปุ่มปุ่มปุ่ม You are my special ยาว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 ชาวว่าชาวว่าแชร์我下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 ，哇哇耶我下，你家我耶我呀，耶呀耶呀耶呀耶我撒，哇耶哟啦啦，哇耶哟呀，耶呀喂，哇耶耶。You are my special ปุ่มปั๊มปั๊มปั๊มปุ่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 มปะปั๊มปะปุ่มปั๊ม You are my special ปุ่มปุ่มปั๊มปะปุ่มปุ่มปั๊มปะปะปะปุ่มปั๊มปุ่มปะปะปุ่มปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มปีปีปอปีปอปั๊มปุ่มปุ่มปั๊มปุ่มปะปะปุ่มปั๊มแบบแบบปีว่าป้าเชียม ตุ้มตุ้มตุ้มตามตามตีมตุ้มตามตีมแต่แต่แต่นอนแน่
วันหนึ่งยานอมองอัสได้ขับมา แต่ยานของเขากำลังหล่นเอ้ยฉันต้องลงจอดด้วยที่ที่เหมาะสมที่สุด โอ้ย ขอแนะนำตัวละครตัวนี้เขามีชื่อว่ากรีนซับ เขาก็นอนอยู่แบบนี้สักพักเลย เขาก็ฟื้นโอ้ย เอ้ยเป็นบ้าที่นี่เป็นแปลกจนบ้าเลยที่ไหนเนี่ย แล้วฉันอยู่ในเมืองอะไร พวกเขาทำอะไรกันน่ะ ด็อกเตอร์มา ใครมาช่วยแล้วนี่เนี่ยนี่ ลงมือสังหารมันกันเลยดีกว่า เฮ้ยไม่นะต้องช่วยเขาใช่ไหมเนี่ยโถ่ อยู่จะมาอยู่หาอยู่ที่ซ่อมอะไรต่างๆเนี่ย เฮ้ยเนี่ย แกเป็นใครกันแน่เนี่ย ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใครแต่ฉันมีนามว่ากรีซับ จะบอกไม่รู้ได้ไงหรอไม่รู้ แต่อย่าทำอะไรเขานะมึงจะเป็นเพื่อนกันไหม ไม่ แล้ว เอาถ้าไม่ใช่เพื่อนกัน แล้วมาทะเลาะกันทำไม นี่คือศึกระหว่างพันธมิตรกับฝ่ายศัตรูเจ้าเป็นฝ่ายศัตรูหรือเจ้าเป็นฝ่ายพันธมิตร ข้าคิดว่าข้าเลือกที่จะเป็นฝ่ายพันธมิตรเพราะข้าไม่รู้เรื่อง ดังนั้น พวกเราต้องไว้ชีวิตเจ้าก่อนเพราะข้าคิดว่าเจ้าไม่รู้เรื่องอีดูอีเดอะไร ไปก่อนละด็อกเตอร์พาฉันวาร์ปกลับไปโอ้ได้ครับเดี๋ยวชน อ้าวหายไปแล้วว้าวหายไปไวมากเลย โอเคว่าคุณโอเคไหมเนี่ย นี่นายเป็นใครเนี่ย คือผมอะต้องการจะมาซ่อมงานแต่ผมเห็นคุณโดนทำร้ายนะผมก็เลยอยากช่วย โอ้โหขอบคุณมากเลยนะ สนใจมาเข้าร่วมกลุ่มเราไหมแบบว่า เราต้องการกำลังนะพวกโถส้วมมันมีมาก นายสนใจไหม ได้สิครับ ถ้างั้นตามมา นี่สปีกเกอร์ฉันพาเพื่อนใหม่มาเข้าร่วมทีมแล้วนะเขามีนามว่าอะไรนะกรีนซับครับผมชื่อกรีนซับ โอ้ยินดีด้วยนะกรีนซับหวังว่านายจะไม่ทรยศนะ ไม่ผมไม่เคยทรยศใครอยู่แล้ว แค่ว่านั่นนะ ถ้างั้น นายก็อยู่ที่นี่ได้เลย ถ้างั้นฉันไปก่อนแล้วนะ ว้าวดูเหมือนว่านายจะเป็นคนดีมากๆนะใช่ผมเป็นฆาตกรเบอร์หนึ่งของโลกนี้ การที่เขาพูดว่าเป็นฆาตกรมันควรจะดีไหม มั้งฆาตกรเป็นคนดีใช่ หวังว่านะแต่ ตามฉันมาฉันจะบอกว่านายต้องเป็นศัตรูกับใครบ้าง โอเค โอ้ย โอ้ยมา นี่ ชุบมาแล้ว เอาละเดี๋ยวฉันใช้ภาพโฮโลแกรมให้นายดูนะ ฮะ เอาไหนครับ นี่คือคนแรกที่นายต้องสู้กับเขา เขามีนามว่าเวียนอม เขาเป็นศัตรูที่แข็งแรงมาก โอ้โห หน้าตา ฉันเพิ่งถีบเขาไปเมื่อกี้อ่ะ โอ๊ยโอ๊ยฉันเก่งใช่ไหม มังนะ โอเค เธอคนต่อไป พวกถั่วส้วมทั้งหลาย โดยเฉพาะถั่วส้วมตัวใหญ่ๆ นั้นต้องสู้กับพวกมันให้มากที่สุด โอเคนะ โอเค ถ้างั้น เรามาเริ่มจับมือกันเลยดีไหม ได้ กี